คณะสิงโตลูกสมเด็จโต พรหมรังสีครับขอเสียงปรบมือ
ขอบพระคุณยังเทรนเนอร์ครับคุณอาสมปองช้าง
อีกหนึ่งคณะที่ไม่ธรรมดา
ตอนนี้เริ่มโกอินเตอร์แล้วนะครับ
และขอบคุณเสียงดีๆจาก PS Studio
บ้านหม้อนะครับขอบคุณครับพี่อาร์ตด้วย
นี่ครับเครื่องเสียงในประเทศไทยครับที่เสียงดังฟังชัด
ขอบพระคุณครับทีมงาน
ต้องการผลงานไปร้องคาราโอเกะที่บ้าน
ครับผม
จัดชุดทางด้านเครื่องเสียงต้องมอบให้กับ PS Studio บ้านหม้อ และใกล้เข้ามาครับงานวัดท่าพระนะครับรอสัญญาณจากหลวงพ่อท่าพระ ขอบคุณลูกบอลลูนนะบัดนี้ทีมงานของวัดบุพผา
สิงห์สีอะไรครับ สิงห์สีอะไร
วันนี้มาสีขาว
ครับ
มาขาวบริสุทธิ์เลยใช่ไหม
นี่ นี่ครับมาเหลือบเหลือบ วันนี้ห้ามพลาดครับทางด้านหอสิทธิ์หลวงปู่พูน หอเป็นเหตุสังเกตได้ครับ หอนี้ยกมาจากวงเวียนใหญ่ ผมเดี๋ยวรอดูครับ บางเสาร์ไอ้ก็บอก
อ๋อนี่เล่นคืนนี้หรือพรุ่งนี้
วันนี้ครับ
เล่น วันนี้เหรอวันนี้เดียววันนี้
โอ้โห
สะพานสูงครับศิษย์
หอเนี่ยนะ
สะพานสูงศิษย์หลวงพ่อผลศิษย์เดียวกับพี่ถั่วแระฮะ
ใครที่ชอบความเสียว
สะพานสูง
รับรองว่าสุดยอด
ศิษย์หลวงพ่อผล
ขอบคุณครับสมเด็จโตพรหมรังสีครับ วันนี้ครับสุดยอดอีกหนึ่งคณะผลงานทางด้านการแสดง ในพิธีบูชาครูครับของพี่บอลเชิญยิ้ม และป๋าชูวัดเสวตลูกหลวงพ่อบอลบนพร้อมกับศิลปินตลก ทีมงานกุมารีพราม ทีมงานของพี่บอลแล้วก็พี่
อีกสักครู่ครับพบกับทางศิษย์หลวงพ่อผลนะ
ถั่วแระ
สะพานสูงของเรา
ครับอาจารย์ถั่วแระเชิญยิ้มและอาจารย์เจอมิสเตอร์ไฮโซ วันนี้พี่น้องวงการสิงโตครับเดินทางมาบอกถ้าไม่เบรกในคืนนี้สองยามไม่จบ แหมวันนี้มากมาย ขอบคุณเจี๊ยวเจ้าเชิญยิ้มครับวันนี้มา วันนี้สนุกกันนะ
พี่น้องด้วย
นี่ครับ จับตาดูครับไม่ธรรมดาครับ วันนี้นี่ครับตัวนี้ตัวฉกาจ หนึ่งเดียวในประเทศไทยครับทีมงานพ่อเพชรเดี๋ยวต้องดู นี่ครับ ทางด้านไม้กระไดนี่บ้าจริงเล่นไม่ได้นะ นี่ครับของไงได้อย่างนั้น ใครไม่บ้าจริงเล่นไม่ได้ ขอสูงเท่าไหร่ขอมันเล่นหมด20-30 เมตรขอไปเถอะเล่นหมด
แล้วเล่นคนเดียวด้วยนะ
โอ้โห
ไม่เล่นเพื่อนเล่นคนเดียว
เอาใจเย็นๆใจเย็นๆ
ขอบคุณครับพี่น้องทีมงานช่วยกันดูครับ
สุดยอดครับช่วยกันแชร์ขอบพระคุณด้วยครับนี่ครับสุดยอด
เอาไว้ด้วย
ขอบพระคุณครับขอบพระคุณ
สวัสดีครับ
ศิลปินมาครับผม ทีมงานทางด้าน ทีมงานคนที่ด้านในเลยเชิญด้านนี้เลย
ครับผมเชิญครับข้างล่างเลยครับ
ทีมงานครับลูกสมเด็จโตพรหมรังสีมาวันนี้มาดี
สวยงามครับ
ใจเย็นๆลูกโอ้โห นี่
ลูกพรหมรังสีครับ
วันนี้เป็นโต๊ะกลางนะลูกนะไม่เป็นไรต้องระวังสักนิดหนึ่ง
ยิ่งโดดยิ่งดีนะ
ยิ่งโดดยิ่งดีครับรู้อยู่
นะ ยิ่งโดดยิ่งเล่นดี
แต่มันเป็นโต๊ะที่เราซ้อมทุกวันนี้ก็ยังโอเค แต่วันนี้มันเป็นโต๊ะกลางครับความสั้นยาวอาจจะไม่เท่ากัน ต้องขออภัย วันนี้ขอบคุณโต๊ะเจ้าแม่กวนอิมครับ ทีมงานของ พี่บอลกวงอิมวันนี้ซัดกับณัฐพัฒน์สุรเชษฐ์ วันนี้มายังอยู่กับพวกเรา
คุณสุรเชษฐ์ออกมานั่งบนแป้นก็ได้ครับ
บอกคุณสุรเชษฐ์
อยู่ด้านหลังหัวพิงเสาเนี่ยสุรเชษฐ์
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเขาชอบหลบมุม ช่วงนี้กำลังกอบโกย
ฮะ
รวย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  นี่ วันนี้มาสวยครับ
สวยงาม
สวยและเร็วด้วยนะฮะสุดยอดเลยนะครับตัวนี้
สิงโตพรหมรังสี
เป็นความสามารถนะฮะสุดยอดเลย
ครับผม นี่หางมาจากสิงคโปร์นะดูหายาก
ครับ
ทีมงานลูก
ลายแบบ
พรหมรังสีครับ
ขาวทองแบบนี้แม่ดู ดูครับ นี่ โอ้โห มา ตอนนี้มา เป็นขนมาแบบนี้ประกับมาแหม ขอบคุณทีมงานของหลวงพ่อบทบนทุกคนนะเป็นธุระปักปัง ดูแลทางด้านเก้าอี้และดูแลกันตลอดงาน นี่ครับ การนำของป่าชูวัดเสวกและขอบคุณวัด01กับวัดคุณผา ใจเย็นๆครับมา เอาไม่ทัน
สุดยอดครับ
แม่
อุ้ยโอ้ยกระโดดไกลครับ
ปล่อย
พวกนี้มีการก้าวกระโดดไกลครับเสียงตบมือครับผม
โอ้โห
พวกนี้มาไกลครับ
นี่ บอกมันอันตรายสักนิดหนึ่งโต๊ะไม่ใช่ของเขา ให้ดีเอาผ่านไป โอ้โห มีลุ้นทุกช็อตนะวันนี้มา กราบขอบพระคุณนะ ทีมงานของลูกสมเด็จโตพรหมรังสี ตอนนี้กำลังชมไลฟ์สดกันอยู่ ทีมงานทางด้านอเนกสตาริโอ และทีมงานของสิงโต Knot percussion thailand นี่ครับ รักสิงกองและสิงโตกราบขอบพระคุณชุมชนคนรักสิงโต
ครับ
เฮงหวดอ้าเฮงอ้ายังอยู่กับพวกเรา
ครับผม เดี๋ยวพรุ่งนี้ก็บินไป เล่นทางการแสดงด้วย
ครับผม
นะ
ขอบคุณเฮียสรพงษ์ด้วย
เฮียสรพงษ์ที่เชียงใหม่
นี่ผู้ใหญ่ใจดีของเรา
ครับ
นี่ยังไงพรุ่งนี้ก็มาร่วมพิธีบูชาครูกันได้
ครับผม
วันนี้พรุ่งนี้พ่อพลพยัคฆราชมุนี
ครับ
โอ้โหเศรษฐีพ่อแก่ต้องมา
พระอาจารย์เปียกครับวัดจอมเกต
และทางด้านอาจารย์ปืน
ฮะ
นี่ครับพร้อมกับจอมขมังเวทฝั่งธนบุรี
นะครับพ่อเทียมซิลใจเอื้อ
โอ้โห แค่เป่าหัวครับก็สุดยอดแล้วครับ
ทีมงานลูกพรหมรังสีครับ สวยงามครับ
นี่ครับเป็นทีมงานด้วยกันมา นี่ครับปลา อย่าปลาแบบนี้ครับดู หลังจากนี้แล้วเป็นลูกชัยมงคลครับติดตาม ทางด้านการแสดงครับแหมโอ้ เย็นๆเลย โอ้โหเสียวทุกช็อต
ลูกพรหมรังสี
เอาแล้ว
ยิ่งโดดยิ่งเล่นดีทีมงานนี้
โอ้โห ตอนนี้มาหัวสวยซะด้วยดูแหมดิ
สวยครับ
หัวของแกโตใช้หนักเปล่า ดูน่าจะใช่นี่ครับมาดู
สวยครับ
นี่ครับแม่ดู ได้มาแล้ว เอาละวะ
สุดยอดครับ
ดูเล่นแต่แตกนะดูนี่
ท่านดูวันนั้นกับวันนี้นี่คนละม้วนนะ
คนละม้วน
คนเรานี่แหมถือว่าเล่นดีมากครับที่ได้ยิ่งดีครับ
นี่การพัฒนาและสร้างสรรค์
นะ ความพยายามความตั้งใจ
ที่ให้สู่คนไทยไประดับสิงโตโลก
โดยคุณอาสมปองศิลพล โปรดิวเซอร์ใหญ่
นี่ครับดูครับแม่ดู นี่ อ่ะตบมือครับเหลือกินเหลือใช้
ร่ำรวยร่ำรวยครับ
โอ้โหเว้ย นี่ไม่มีตะกร้ามาด้วยครับ นี่ลีลาทางอย่างราชสีห์วันนี้มาหัวสวยนะครับนี่นะผมพยายามเพ่งมองลายหัวนะครับผม นี่ดูทำเลียง แม่ เลยลีลา นี่นี่ ชื่นชอบมอบรางวัลให้ได้ทุกคณะครับหลังจากนี้เป็นลูกชัยมงคลครับสิงโตโป่งลางครับผมเตรียมตัวเลยครับ
ฮะ
ทางด้านเวลาเราก็ประหยัดกันหลังจากหมดลูกชัยแล้วเป็นทางด้านศิษย์เอกปูทัพ
ครับ
หลังจากศิษย์เอกปูทัพเป็นลูกเจ้าแม่กวนอิม
ครับผม
หลังจากนั้นปิดท้ายด้วยลูกหลวงพ่อแพร
ครับ
ทางด้านสาวดอกเหมยต่อกันที่หอศิษย์หลวงปู่พูน
ครับผม
ตามด้วยไม้กระได
ครับ
ศิษย์หลวงพ่อผล
เอาผม ตอนนี้ใช้หาเกี่ยวทันที
ต่อใช้หาเกี่ยว โอ้โห สี่ครับแหมลีลาลีลาเนี่ยเขาเรียกลีลาหยอกล้อ สงสัยสงสัย มันไปติดหางได้ยังไงฮะเอาเขี่ยออกมา นี่ครับเป็นท่าทางและลีลาของพญาราชสีห์
ครับผม
จากทีมงานการแสดงครับลูกสมเด็จโตพรหมรังสีครับผมนี่ครับทุกคณะวันนี้11คณะครับจะเป็นทางด้านเสาดอกเหมยครับผม ก็บอกชื่นชอบก็ติดต่อกันได้กับป๋าชูวัสเวต
ครับผมแล้วว่าหรือว่าที่เพจนะครับที่ไลฟ์สดก็ได้
ชอบอันไหน ติดตามเข้าไปดู โอ้โหโอ้โหโอ้ย โอ้โห มันจะกินตะกร้าแต่มันกินไม่ได้ฮะ นี่ครับลีลาครับดูครับสิงโตแหมสวยงาม นี่ครับแหม ดูครับโอ้โหเหนื่อย โอ้โห แหม ลีลาหาหนทางแล้วตอนนี้มาแล้ว ขอบพระคุณครับทีมงานของลูกสมเด็จโตพรหมรังสี
ครับผม
และพรุ่งนี้ห้ามพลาดนะครับเวลา 7 นาฬิกา
ครับ
ใครที่จะมาลงชื่อรับข้าว
ครับผม
ทางด้านพิธีครอบครูบูชาครูกับองค์พระพลพยัคฆราชมุนี
7 โมงถึง9 โมงนะครับมาลงทะเบียนกันในวันพรุ่งนี้
พระจาเรียงแล้วก็พระจักร
ครับผม
และสุดยอดจอมขมังเวทจากธนบุรี
ครับผมช่างเพียงสุดใจเอื้อ โอ้โห สุดยอด
โอ้โห กี่รอบแล้วคุณนับไม่ทัน
ทีมงานนะครับ พรหมรังสีครับ
นี่ครับกลับมาได้ดี
ยอดจริงๆสุดยอดครับผมจากวันนั้นกับวันนี้หนังคนละม้วนนะยิ่งยิ่งได้ยิ่งดีครับ
พัฒนา ถูกต้อง นี่ครับ บอกว่าสิ่งดีๆครับกับการพัฒนาสิงโตไทย
ครับผม
ในรูปแบบของทางด้านเสาดอกเหมย นี่นะครับก็บอกว่า พยายามที่สร้างสรรค์ผลงานมาตลอดครับ นี่ครับเดินทางไปหลายสนามมา ดูครับ แหมโอ้โห ยังไงครับต้องดูนะครับเจ้าเอาเฮ้ยตบมือ แหม เอาหัวมานี่เลยครับมา ครับ ขอบพระคุณมากครับทีมงานสมเด็จโตพรหมรังสีครับขอบพระคุณครับทีมงาน ก็มาช่วยกันด้วยใจจริงๆครับมา